สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง บอยซ่า Cast Game วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Saint Seiya Awakening นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับหลายๆคนที่สุ่มได้เจ๊ก็อตปลาไปนะ ก็โอ้โห โหดหินดินระเบิดเหลือเกิน turn ที่สองนี่แบบแตกแทบหมด <laughs> นะ ก็แต่เราส่วนตัวเราก็ไม่ได้ไปนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาจัดทีมไปตบตีกับเจ๊ก็อตปลากันนะว่าจะ มีตัวไหนบ้างที่พอจะไปใช้จัดการนางได้บ้างนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่แบบ damage รุนแรงทีเดียวนะ อ่ะ ทีมที่ได้มาก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีพี่ปูนะครับ มีเซอร์พีซซากะ แต่จริงๆไม่ควรใช้นะ เพราะว่ามันจะไปแชร์ damage ให้เจ๊ปาด้วย มันจะทำให้แรงขึ้นอีก แต่ก็ลองดูนะครับ แล้วก็มีเจมินี่คานอนนะครับ มีธานาทอสนะครับ มีโอเนลอสเอาไว้ปิด นะ แล้วก็มีเจโป เจโพไซดอนของเราเอาไว้ เพิ่มเกราะนะ แต่ว่ามันจะมีอีกหลายแนวทางนะ เดี๋ยวค่อยๆลองค่อยๆจัดไปแล้วกัน อ่ะ ลองไปเล่นดูก่อน
ロイヤルデモンローズ。
อืม อืม พี่ปูเปิดไปก่อน พี่ปูจะติดแข่งไหมวะ เออช่างเถอะ บาคาน่า อืมโอ้โห แต่ละคน
ピラニアンローズ。
อือหือ โอ้โห ซากะ เอ้ย ไอ ชูล่าดำ มาไงวะเนี่ย
インナーゴ。
แย่เร็ว
ひれ伏しなさい。そこだ。
อืม ต่างคนต่างแหก โอ้ย ศึกนี้ต่างคนต่างแหก
ピラニアンローズ。
อือหือ
新ロザン百竜派。
อือหือ มังกรทองด้วย อือหือ จิตใจทำด้วยอะไรกัน ขอระเบิดเอา เอช พี คืนก่อนนะจ๊ะ อืม อืม หนานนี้ โอ้โห
ピラニアンローズ。新ロザン百竜波。
มังกรทองไม่เลิกเลย โมโห <laughs>
この僕が本当に
อ่ะ อีกทีมหนึ่งมาใช้อันนี้นะอาร์ทิมิส
冥王だというのか。
นะครับ เจนอน แล้วก็ลุงงูนะครับ โอเนลอส เอาไว้ปิด แล้วก็ ไม่ได้เจอกันนานนะ ก็อตคอสชิลิว แล้วก็อโลน นะ ลองดู
ロイヤルデモンローズ。魂の器。
บุ๊กก็อตเป็ดไหมแก
もはや問答無用。
ซ่อนก่อนจ้า
去りなさい。ホーリーシャイン。
ฉันจะไม่เอาแกไว้ ไอ้ก็อตเป็ด
見よ、ゴールドセイントの真の力を。高まれコスモよ。
อื้อหือ
インナーゴッド。
อื้อหือ
ピラニアンローズ。バカな。
ใจร้าย
ピラニアンローズ。
อืม จะเอาให้เลือดออกถึงตายเลยใช่ไหมเนี่ย
トランスイリュージョン。誰が仕掛けて同じことを。
อืม ได้กลางโลสักที
いざ参る。
อืม มาแล้ว
いいです。
悲しいな。
ขอแก้ก่อนแล้วนะจ๊ะ
そ、目障りなんだよ。
น้องเป็ด น้องเป็ด พี่ต้องขอให้น้องเป็ดออกจากสนามไปก่อน พี่ไม่ชอบน้องอย่างรุนแรง อืม มาจิ อ่ะ จิ้ม จิ้มจิ อ่ะ จิ้มจิ จิ้มอีก อืม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
もはや問答無用。愚か。
อืม
さあ受けろ。
成敗する。
心ゆくまで相手をしてやる。
去りなさい。
อืม
問答無用。
ซ่อนทำไมก่อน อืม ยิงสะท้อน หึ โอ้ ดี นี่ นี่ยิงธรรมดาใครได้มั้ง เออ เอ๊ะ
成敗する。
อืม
見よ。
มันใช่
受けてみよ。受けてみよ。
トランスイリュージョン。
อืม
バカ、こんなことが。
อืม
問答無用。
โอ้ ซ่อน โอเค
神の壊滅。
อืม
道を開けて。
ได้อีกหนึ่งเบิ้ล
目障りなんだよ。
อืม
そこだ。
ไม่เจ็บ
くらえ。受けてみろ。
これ以上関わるのはおやめなさい。ひれ伏しなさい。
いざ参る。落ちろ。
อืม
見よ、
อืม
ゴールドセイントの真の力を。
อ้าว
インナーゴッド。
โอ้โห พิษกุหลาบน้องช่างร้ายแรง
受けてみよ。受けてみろ。ピラニアンローズ。いざ参る。バカだ。もう時間がない。
愚か者め。守護者の神託。
อื้อหือ
いざ参る。
สวยแล้ว โอ้แต่เนาะเจไม่บาดเจ็บคงไม่ค่อยเท่าไหร่ อุ้ย
お前たちは先へ行け。
อืม มันกลับบ้านเก่าซะเจ๊ อืมนี่ขนาดไม่บาดเจ็บนะเนี่ย
仕方ないね。相手を
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะ จัดทีมสำหรับการไปตบตีกับ เจ๊ก็อตปลาของเรานะ ก็ ถือได้ว่าหาคู่เปรียบเทียบได้ยากนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามากับซาชาแล้วก็ โอ้โห <laughs> มากับซาชา มากับไอ เซอร์พลีสชูล่าเนี่ยนะ มัน มันยากมากจริงๆนะ ก็ต้องค่อยๆจัดทีม ต้องค่อยๆหาวิธีกันดูว่าจะจัดการมันยังไงเนาะ ต้องค่อยๆเอ่อเรียนรู้กันไปนะ ประมาณนั้น โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ขอบคุณที่ติดตามรับชมไปแล้ว